หนึ่งคู่ที่หลายๆคนก็คิดว่าเดี๋ยวจะกลายเป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นเหมือนกัน
ใช่แล้วนะคะ เพราะว่าจะมาลงละครคู่กันเป็นครั้งแรก
ครับ
กับละครเรื่องเกมเสน่หาค่ะที่เราได้เจ้าแม่นาคีนะคะสาวแต้วณฐพรนะคะ
อ่า
คู่กับหนุ่มเจมส์จิรายุเป็นเรื่องแรกกันด้วยนะคะเรื่องนี้ได้พี่ดาหทัยรัตน์มาเป็นผู้จัดนะล่าสุดนี้เขาไป
ครับ อืม
fitting กันแล้ว เดี๋ยวเราไปดูรูปวัน fitting กันนิดหนึ่ง
ใช่นี่คือต้องรีบ fitting เลยนะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเดี๋ยวแฟนคลับจะเอาเจ้าแม่นาคีมาตัดต่อแปะกับพ่อเอกหนุ่มเจมส์จิมันจะคนละเรื่องกัน
ใช่ นะคะ เรื่องนี้เนี่ยก็แต้วณฐพรนะคะ จะพลิกบทบาทเลยจากเดิมเราจะเห็นแต้วแบบนางเอกนางเอกใช่ไหมเรื่องนี้จะรับบทเป็นเหมือนชนกค่ะ
อ่า ใช่
จะเป็นนางเอกสุดแซ่บนะอารมณ์ร้ายหน่อย
อืม
คู่กับพระเอกของเราเจมส์จิ รับบทเป็นลัคนายเป็นเด็กกำพร้าผู้แอบรัก
อ่ะ
แล้วก็หมายปองดอกฟ้าอย่างเหมือนชนกนี่
ใช่ซึ่งหลายๆคนก็บอกว่าเอ๊ะเมื่อกี้เห็นภาพหนึ่งเจมส์จิกุมขมับนะแต้วนั่งอ่านบทอันนั้นคือเบื้องหลัง
ค่ะ
การต่อบททดลองต่อบทกันบทมันเครียดถึงขั้นที่ว่าหนุ่มเจมส์จิกุมหัวเลยนะฮะ
ใช่
โอ้โหอันนี้นี่ภาพ
นะคะก็เป็นการถ่ายแบบคู่กันครั้งแรก อันนี้โอ้โหตั้งแต่ปี
อ่า
2556
ฮะ
นะแล้วก็รอมาเกือบ 3 ปีนะที่จะได้
กว่าจะได้มาคู่
คู่กันนะคะ ปีหน้าเนี่ย2เรื่อง 2 รสเลย 1 ด้าวฟ้าเดียว
อืม
แล้วก็เกมเสน่หานั่นเองค่ะ
อ่ะ เกมเสน่หาก็รอดูผลงานนะครับของคุณดาหทัยรัตน์นั่นเองนะจ๊ะนี่ผู้จัดฝีมือดีนะละครไทยค่ายนี้นะครับ
น่าจะแซบนะเรื่องนี้
โอ้โห นี่คือเขาเปิดหน้าปกมาแล้วเหรอหรือว่าคนในเน็ตทำให้
ไม่ มี FC ทำให้นะคะ
เหรอ
พอปล่อยรูปคู่มาเมื่อกี้รูปคู่ปล่อยไปแล้ว อันนี้ก็เลยเอามาตัดต่อ
อ่า
อันนี้เหมือนหน้าปกนิยายอะไรอย่างนี้เลยนะ
นี่เดี๋ยวทำไมเด็กหนุ่มกำพร้าลัคนาแอบรักและหมายปองหล่อขนาดนี้
นั่นน่ะสิ
มาเฟียดีๆนะเนี่ย
มีเด็กกำพร้าหน้าตาดีแบบนี้มารักเราบ้างไหมอ่ะ
มารับเราหรือว่าเธอจะอุปการะเขา
มา <laughs> ก็ได้ทั้งสองอย่างค่ะ
อ๋อเหรอ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับเพราะว่าถือว่าอีกคู่หนึ่งที่น่าสนใจนะเล่นละครกัน
ใช่แล้วเอาสองเรื่องติดๆกันเลย
ครับผม
ค่ะ